Me. Want I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want.
โอเคนะครับก็สวัสดี ทุกท่านนะครับสวัสดีคุณ รัชวุฒินะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะเพราะว่า เพื่อนๆก็คงจะทยอยเข้ามานะครับหลายท่านไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรเพราะว่า ผมบันทึกไว้ให้ดูย้อนหลังอยู่แล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาติวข้อสอบนะในส่วนของประมวลกฎหมายอาญานะครับซึ่ง ข้อสอบที่ผมเตรียมมาเนี่ยนะครับก็ อาจจะไม่เยอะนะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะแตกนะประเด็นไปเรื่องต่างๆนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าหากว่าท่านไหนที่สะดวกตอบเนาะก็ พิมพ์ตอบให้ผมด้วยนะครับแต่ถ้าหากว่าท่านใดไม่สะดวกก็ไม่เป็นไร นะครับก็ตอบในใจนะตอบในใจเอานะว่าข้อนี้น่าจะตอบว่าอะไรนะครับ อ่ะเรามาดูข้อสอบข้อที่1ของเราเลยนะครับ ข้อที่1นะคำถาม ผู้ใดต่อไปนี้ นะขาดเจตนาทุจริต ตามประมวลกฎหมายอาญา นะครับก็คือ ไม่มีเจตนาทุจริต นะครับข้อ A นางขาวกลัวว่าสามีจะทำร้าย จึงเอาปืนของกลางของสามีไปทิ้ง นะครับ ข้อ B นายแดง ไปบังคับชำระหนี้กับนายดำโดยพลการ ข้อ C นายเขียวเห็นนายฟ้า ซึ่งเป็นอริต่างสถาบันนะครับจึงใช้มีดข่มขู่ ให้ถอดเข็มขัดนะที่มีตาสัญลักษณ์ ต่างสถาบันออกแล้วก็เอาไป ข้อ D ถูกทุกข้อ นะข้อใดที่ผู้กระทำเนี่ยนะครับ ไม่มีหรือว่าขาดเจตนาโดยทุจริต
ดีด็อกครับ
นะ โอเคนะครับ คุณรัชวุฒิใช่ไหมตอบข้อด็อกใช่ไหมครับ ตอบข้อดีนะ
ครับผม
อ่ะ ท่านอื่น คุณจิรดาตอบข้อดีนะ คุณจิรดานี่น่าจะเป็นชื่อแฟนใช่ไหมครับ ชื่ออะไรครับนะช่วยแจ้งผมหน่อยนะผมจะได้เรียกถูกนะครับ อ่ะ โอเคข้อนี้นะครับทุกท่านครับ คำถามก็คือว่า เจตนาทุจริต นะเจตนาทุจริต นะครับ ซึ่ง ในทางกฎหมายอาญาเนี่ยนะครับมันคือ เจตนาพิเศษ เจตนาพิเศษเนี่ยนะครับ มันเป็นเจตนาที่ความผิดบางฐานเนี่ย นะเพิ่มเติมขึ้นมาว่านอกจากจะมีเจตนาธรรมดาแล้ว นะครับผู้กระทำเนี่ยจะต้องมีเจตนาพิเศษด้วย จึงจะเป็นความผิด ฐานนั้น นะครับซึ่งคำว่าโดยเจตนาทุจริตเนี่ย นะครับส่วนใหญ่เราจะพบ ในความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ นะครับเช่นลักทรัพย์ยักยอกทรัพย์ นะครับฉ้อโกง นะชิงทรัพย์ นะครับ พวกนี้มันจะต้องมีเจตนาพิเศษก็คือโดยทุจริต ซึ่งความหมายของมันเนี่ยนะครับ ความหมายของเจตนาโดยทุจริตเนี่ยนะครับทุกท่านดูนะมันจะอยู่ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา1อนุ1นะครับก็คือเพื่อแสวงหาประโยชน์ที่ไม่ควรได้โดยชอบด้วยกฎหมาย นะสำหรับตนเองหรือผู้อื่น นะครับมันจะต้องเป็นการแสวงหาประโยชน์ แล้วประโยชน์ที่แสวงหาเนี่ยนะมันก็เป็นเรื่องที่ มัน มิควรได้ก็คือมันเป็นการได้มาโดยที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะครับอันนี้คือความหมายของโดยทุจริต นะครับทีนี้พอเรามาดูตัวข้อสอบของเราเนี่ย นะครับก็จะเห็นว่า ข้อ A เนี่ยนะนางขาวกลัวว่าสามีจะทำร้าย จึงเอาปืนของสามีไปทิ้งน้ำเนี่ย นะมันมีการเอาทรัพย์ก็คือปืนของผู้อื่นไปจริง นะครับ แต่ว่าความผิดฐานลักทรัพย์เนี่ย นะมันจะเป็นความผิดฐานลักทรัพย์ได้เนี่ยมันจะต้องมีเจตนาพิเศษด้วยก็คือเอาไปเนี่ยโดยทุจริต ทุจริตคือแสวงหาประโยชน์ที่ไม่ควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเองหรือผู้อื่นใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ขาวกลัวว่าสามีจะทำร้ายเนี่ยเพราะว่าเขามีปืนเนี่ยก็เลยเอาปืนของสามีไปทิ้งน้ำเนี่ย นะจะบอกว่าขาวเนี่ย มีเจตนาโดยทุจริตเนี่ยไม่ได้ครับ เพราะว่าเขาทำไปเพื่อ จะได้ไม่ต้องถูกทำร้ายในอนาคต นะครับมันไม่ใช่เรื่องของการแสวงหาประโยชน์ที่ไม่ควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายเลย นะครับเพราะฉะนั้นนางขาวเนี่ย ก็ขาดเจตนาทุจริต นะครับ เมื่อขาดเจตนาโดยทุจริตเนี่ย นะครับ ก็ไม่มีความผิดฐานลักทรัพย์ นะครับ ส่วนใน C นะส่วนใน C นะครับ ข้อ C โทษทีในเขียวเห็นในฟ้าอริต่างสถาบันเนี่ยจึงใช้มีด ข่มขู่ให้ถอดเข็มขัดที่มีตาสัญลักษณ์ต่างสถาบันออกแล้วก็เอาไปเนี่ย นะครับตรงนี้ มันมีประเด็นว่าการเอาเข็มขัดของคู่อรินะที่เป็นนักศึกษาต่างสถาบันไปเนี่ย มันได้เป็นการเอาไปโดยทุจริตไหม เพราะถ้าหากว่ามันเอาไปโดยทุจริต นะคนที่เอาไปเนี่ย นะครับมันจะมีความผิดฐานชิงทรัพย์ เพราะว่าข่มขู่ใช่ไหมครับเป็นการขู่ว่าจะทำร้ายเพื่อเอาทรัพย์ไป นะก็เป็นความผิด ฐานชิงทรัพย์ แต่คำถามคือการที่ทำในลักษณะนี้มันคือการแสวงหาประโยชน์ โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายใช่ไหม คำตอบคือไม่ใช่ มันเป็นเรื่องของ การทำที่เกี่ยวกับเรื่องศักดิ์ศรีเกี่ยวกับเรื่องสถาบัน ซึ่งไอ้เข็มขัดที่เขาเอาไปเนี่ยเขาคงไม่เอาไปใช้หรอก นะคงไม่ได้เอาไปขายต่อหรอก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ข้อ C เนี่ยนะตามแนวคำวินิจฉัยของศาลฎีกาเนี่ยก็วินิจฉัยมาแล้วนะครับว่า ขาดเจตนาโดยทุจริต นะครับขาดเจตนาทุจริต นะไม่ได้แสวงหาประโยชน์ที่ไม่ควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายแต่อย่างใด นะครับส่วนข้อ B นะครับข้อ B นะทุกท่าน นายแดงไปบังคับชำระหนี้ตามกับนายดำโดยพละการเนี่ย นะครับคำถามก็คือ ปกติเนี่ยนะในทางแพ่งเนี่ยนะเวลาที่เราจะ มีคนเป็นหนี้เราอยู่ นะครับแล้วเราจะบังคับ ชำระหนี้เนี่ย นะครับวิธีการตามกฎหมายที่ถูกต้องคือ ต้อง ยื่นฟ้องต่อศาลนะเพื่อให้ศาลเนี่ยบังคับคดีให้ นะครับเมื่อชนะคดีแล้วก็เอาคำพิพากษาของศาลเนี่ย ไปให้เจ้าพนักงานบังคับคดีทำการบังคับคดีให้ นะไปยึดทรัพย์ของลูกหนี้เนี่ยมาขายทอดตลาดเอาเงินมาชำระหนี้ อันนี้เป็นวิธีการบังคับชำระหนี้ที่ถูกต้องตามกฎหมาย นะแต่ว่าในแดงเนี่ยไปบังคับชำระหนี้ กับนายดำโดยพละการคือไม่ฟ้องศาล นะไม่ให้เจ้าพนักงานบังคับคดีไปบังคับให้ ไปบังคับชำระหนี้เอาเองเลยโดยพละการเช่น นะครับเขามีรถยนต์อยู่ นะครับเขาติดหนี้เราอยู่ 200,000 เนี่ย นะเราไปบ้านเขาเนี่ยเราก็เอารถยนต์ของเขาเนี่ย นะเอามาขายชำระหนี้เองเลย นะโดยที่ไม่ต้องฟ้องศาลเลย คำถามคือการกระทำในลักษณะนี้มันจะเป็นความผิด ฐานลักทรัพย์ไหม นะครับซึ่ง ในเรื่องนี้นะครับทุกท่านดูตรงนี้นะ ในเรื่องนี้มันมีฎีกา2ฎีกาซึ่งแต่เดิมเนี่ยนะครับคือฎีกาที่ 200/2544 จำเลยนะครับขายรถยนต์และเครื่องนวดข้าวให้กับโจทก์ โจทก์ชำระเงินแล้วบางส่วน และยังค้างชำระส่วนที่เหลือนะครับหลังจากนั้น7เดือนเศษเนี่ยจำเลยกับพวกไปหาโจทก์ที่บ้านแต่ไม่พบ แต่ได้บอกภรรยาบุตรและน้องชายโจทก์ว่าจะเอารถยนต์และเครื่องนวดข้าวไป แล้วได้ยึดรถยนต์และเครื่องนวดข้าวนะครับกลับไปเก็บไว้ที่บ้านของจำเลย เพราะโจทก์ยังชำระเงินส่วนที่เหลือไม่ครบ ดังนี้การกระทำของจำเลยเป็นการใช้อำนาจบังคับตามสิทธิ์ของเจ้าหนี้โดยพลการ มิได้ดำเนินการฟ้องร้องบังคับให้ถูกต้องตามกฎหมาย นะเป็นการกระทำโดยเจตนาให้ลูกหนี้ ใช้หนี้ค่ารถยนต์และเครื่องนวดข้าวที่ค้างชำระเท่านั้น หาได้มีเจตนาลักทรัพย์ โดยทุจริตไม่ ฎีกาปี 44 นี่นะครับ ตัดสินว่าการบังคับ ชำระหนี้จากลูกหนี้โดยพลการเนี่ย ขาดเจตนาทุจริต ไม่มีความผิดฐานลักทรัพย์ นะครับแต่ว่าต่อมาเนี่ยนะครับทุกท่าน มันมีคำพิพากษาฎีกาที่ 674/2544 นะซึ่งเป็นคำพิพากษาฎีกาประชุมใหญ่ครั้งที่ 9/2553 นะครับ เขาตัดสินไว้อย่างนี้ครับว่า แม้ข้อเท็จจริงจะฟังได้ว่าจำเลยกับ พวกเข้าไปทำร้ายร่างกายผู้เสียหายจนได้รับบาดเจ็บ และบังคับเอาทรัพย์สินของผู้เสียหายไป เท่าที่คิดว่าจะพอกับค่าจ้างที่ผู้เสียหายเป็นหนี้ พวกจำเลยอยู่เท่านั้น ไม่ได้เอาทรัพย์สินอื่นๆที่มีค่ามากไปด้วยก็ตาม แต่การกระทำของจำเลยกับพวกดังกล่าวเป็นการกระทำที่ไม่มีอำนาจตามกฎหมาย ศาลฎีกาโดยมติที่ประชุมใหญ่เห็นว่า เป็นการกระทำโดยมีเจตนาทุจริตแล้ว การกระทำของจำเลยกับพวกเป็นการร่วมกันปล้นทรัพย์ของผู้เสียหายนะเพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่า กรณีที่ เป็นการบังคับชำระหนี้โดยพลการ นะครับที่เจ้าหนี้ไปบังคับชำระหนี้กับลูกหนี้โดยพลการก็คือไปยึดรถไปเอาทรัพย์สินของเขามาเนี่ยนะณปัจจุบันเนี่ยนะครับ ศาลฎีกาโดยที่ประชุมใหญ่เนี่ยนะได้ ตัดสินไว้ เป็นแนวนะครับบรรทัดฐานว่า เป็นการกระทำโดยมีเจตนาทุจริต นะครับมีความผิดฐานลักทรัพย์ นะเพราะฉะนั้น จากคำถามข้อนี้นะครับทุกท่านครับ ผู้ใดต่อไปนี้ขาดเจตนาทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญา นะครับคำตอบที่ถูกต้องเนี่ยนะคนที่ขาดเจตนาทุจริตคือข้อ A แล้วก็ข้อ C ครับ ส่วนข้อ B เนี่ย มีเจตนา นะทุจริต นะครับเพราะปัจจุบันการบังคับชำระหนี้โดยพลการ ศาลฎีกาตัดสินไว้แล้วว่า ถือว่ามีเจตนาทุจริต นะเพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องขออภัยนะ ผมต้องเปลี่ยนคำถามใหม่ว่าผู้ใดต่อไปนี้ มีเจตนาทุจริต ใช่ไหมครับเราก็จะตอบข้อ B เพราะในแดงเนี่ย ถือว่ามีเจตนาทุจริต นะครับข้อนี้ทุกท่านทำความเข้าใจให้ดีนะ ครับผมสรุปอีกทีนะครับว่า ความผิด นะครับ ฐานลักทรัพย์นะ นอกจากจะต้องมีเจตนาในการเอาทรัพย์ของผู้อื่นไปแล้วนะครับจะต้องมีเจตนาพิเศษก็คือ โดยทุจริตด้วย นะครับโดยทุจริตเนี่ยหมายความว่า เอาไปโดยแสวงหาประโยชน์ที่ไม่ควรได้โดยชอบด้วยกฎหมาย นะจะสำหรับตนเองหรือว่าผู้อื่นก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับแล้วก็ ความผิดฐานลักทรัพย์ นะครับณปัจจุบันนะ การบังคับ ชำระหนี้โดยพลการ นะแต่เดิมเนี่ยศาลบอกว่าไม่ผิด แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยศาลฎีกาบอกว่ามีความผิดถือว่าเป็นการกระทำโดยทุจริต นะครับอ่ะข้ออันนี้คือข้อที่1ทุกท่านไปอ่าน ฎีกาที่ผมเอามาให้ได้นะครับ ข้อที่2นะ ข้อใดต่อไปนี้หมายถึงทางสาธารณะ ข้อ A ทางบกสำหรับประชาชนใช้ในการจราจร ข้อ B ทางน้ำสำหรับประชาชนใช้ในการจราจร ข้อ C ทางรถไฟ ข้อ D ถูกทุกข้อ
ดีครับ
ข้อใดต่อไปนี้หมายถึงทางสาธารณะ นะครับ โอเคนะครับคุณรัชวุฒิตอบแล้ว คุณดาบธรรมแล้วครับ ดาบธรรมตอบข้อไหนดีครับ ตอบได้เลยนะครับ อยู่ไหมครับโอเคคุณดาบธรรมก็ตอบข้อดี นะบอกว่าถูกทุกข้อ นะครับ ข้อสอบข้อนี้มันถามตัวบทนะก็คือในบทนิยามนั่นเองทุกท่าน นะครับในบทนิยามของมาตรา1อนุ2เนี่ยนะครับเขาบอกว่า ทางสาธารณะ หมายความว่าทางบก นะครับถนนหนทางนี่แหละเป็นทางบก ทางน้ำนะสำหรับประชาชนใช้ในการจราจร และหมายความรวมถึงทางรถไฟ นะครับและก็ทางรถรางที่มีรถเดินสำหรับประชาชนใช้โดยสารด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับข้อที่ถูกต้องเนี่ยนะก็คือถูกทุกข้อนั่นเอง นะครับในเรื่องของบทนิยามเนี่ยผมว่า ข้อสอบเนี่ยมาแน่นอนนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะออก อนุไหน นะครับ ก็หน้าที่ของเราก็คือจะต้องจำทุกอนุนะครับถ้าเป็นไปได้เนาะ อ่ะ ข้อที่3ครับ ข้อใดต่อไปนี้หมายถึง สาธารณสถาน ข้อ A ร้านเสริมสวยขณะเปิดให้บริการ ข้อ B ร้านขายกาแฟ ข้อ C สถานการค้าประเวณี ข้อ D ถูกทุกข้อ
เลาะยา
ข้อนี้ตอบข้อไหนครับสาธารณสถาน ข้อใดเป็น สาธารณสถานหรือว่าสถานที่สาธารณะนั่นแหละครับ โอเคนะข้อนี้ทุกท่านก็ตอบเหมือนกันเลยบอกว่าถูกทุกข้อนะครับก่อนอื่นเลยนะทุกท่านนะคำว่า สาธารณสถานเนี่ยนะครับเราไปดูความหมายก่อนนะ สาธารณสถานเนี่ยหมายความว่าสถานที่ใดๆซึ่งประชาชนเนี่ยมีความชอบธรรมที่จะเข้าไปได้ เพราะฉะนั้นคำถามที่ผมอยากจะถามทุกท่านก็คือคำว่า สาธารณสถานเนี่ย มันตรงข้ามกับ คำว่าอะไรครับ สาธารณสถานมันตรงข้ามกับคำว่าอะไรครับ นะใครตอบผมได้ครับ
ลโหฐานหรือเปล่าครับอาจารย์
คุณโยธินบอกว่ามันตรงกันข้ามกับคำว่าละโหฐาน นะครับ สาธารณสถานเนี่ยหมายถึงสถานที่ที่ประชาชนทุกคนเนี่ยมีความชอบธรรมที่จะเข้าไปได้ก็มันเป็นที่สาธารณะ แต่ว่าที่ละโหฐานเนี่ย นะครับที่ละโหฐานเนี่ย ในประมวลกฎหมายอาญาของเรานะครับ มันไม่มีการให้ความหมายไว้นะครับทุกท่านดูนะ ในประมวลกฎหมายอาญานะมันมีการให้คำความหมายของที่ทางสาธารณสถานเคหสถาน แต่มันไม่มีการให้บทนิยามของคำว่าที่ละโหฐานไว้ ที่อยู่ในประมวลกฎหมายอาญานะครับไม่มีนะ แต่ในปวิอาญามีครับ ในปวิอาญามาตรา2เนี่ยมีการ กำหนดบทนิยามของที่ละโหฐานไว้ ถามว่าในปวิอาญากำหนดที่ละโหฐานเนี่ยหมายความว่าไงหมายความว่าสถานที่ซึ่งไม่ใช่ที่สาธารณะ เขียนไว้แบบนี้เลยครับ สถานที่ใดก็ตามที่ไม่ใช่สาธารณสถานน่ะ สถานที่นั้นคือที่ละโหฐาน นะเพราะฉะนั้น ความหมาย ของคำว่า สาธารณสถานก็เลยตรงข้ามกับคำว่าที่ละโหฐาน นะครับ ทีนี้ มันมีอีกคำหนึ่งนะอีกคำหนึ่งที่มันมีความใกล้เคียงกันก็คือ เคหสถาน นะครับแต่ว่าเคหสถานเนี่ย นะครับมันมีการบัญญัติบทนิยามไว้อยู่ใน ประมวลกฎหมายอาญามาตรา1อนุ4นะตรงนี้นะครับทุกท่านดูนะ เคหสถานเนี่ยหมายความว่าที่ซึ่งใช้เป็นที่อยู่อาศัย นะเช่นเรือนโลง เรือหรือแพ ซึ่งคนอยู่อาศัยนะครับและก็ให้หมายความรวมถึงบริเวณที่ใช้เป็นที่อยู่อาศัย และจะมีรั้วล้อมหรือไม่ก็ตาม นะครับเพราะฉะนั้นความหมายของเคหสถานกับที่สาธารณะเนี่ยก็คือคนละอย่าง นะครับแล้วก็ เคหสถานก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นที่ละโหฐานเสมอไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ความหมายของคำว่าที่สาธารณะจะตรงข้ามกับที่ละโหฐาน
Me. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how.